อะไรคะ คนไหน daddy เวียคะ
บ๊ายบายยัง บ๊ายบายเจอกันใหม่ไหม
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันใหม่ บ๊ายบายเลย
บายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
ทุจ้าก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ โอเค <laughs> Mini heart mini heart ไหมคะ
mini heart เป็นไง mini heart ยังไง mini heart ยัง ไงที่พ่อสอน
Mini heart
mini heart สิ
Mini heart
พี่เวียร์ครับวันนี้มาออกอีเวนต์แบบเต็มๆครั้งแรกกับครอบครัว
ใช่ไหมครับครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับจริงๆคุยกันว่า อยากจะพาลูกมาดูไฟด้วย เราวันนี้ กิมมิคก็คือการ เนาะ
ฉายไฟสีฟ้าที่วัดอรุณค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วนานแล้วที่เราไม่ได้มา ก็ถือโอกาสมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยวันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ได้มาเห็น วิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่ที่มี ให้เขาเรียกว่าคำมั่นสัญญา
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็อินกับเรื่องเด็กนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะให้ความสำคัญอยู่แล้วจริงๆคุณวิกกี้เองก็ เคยทำงานเคยอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับการ เราเรียกว่าอะไรนะแม่ตอนที่แม่ไปเป็นอาสาช่วยเป็นครูเป็นอะไร
ค่ะ
ครับ
ไปสอนอยู่บนดงบนดอยก็เคยเล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ
อ่า
เป็นสิ่งที่เราทำได้
ครับ
วันนี้เราก็ดีใจที่ ได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในวันดีๆ
ครับ
นะวันนี้ หนูจะเอาไหนกลับบ้านหนูเอาได้เลยลูก พี่ๆเขาไม่ว่า
อ๋อ
เลขที่
เชื่อ
ใจเย็น
ออกค่ะ
พ่อ
เฮ้ย แต่ว่าเป็นการดูไฟที่หัวเปียกเลยนะฮะเหงื่อแตกเลยนะฮะวิรินทำไมฮะ
ใช่ครับ ก็วันนี้วิ่งไล่จับ
วิ่งไล่จับ
คุณแม่ครับ
คุณไม่ไล่จับ
พ่อก็นั่งแบบว่าฟัง พี่ๆส่วนวิรินเขาเริ่มแบบว่าเขาเริ่มแบบเห็นแบบอุ้ยมีเรือ
ครับ
มีแบบเริ่มเห็นแบบ อยากจะเดินนะฮะ
ครับ
ก็อยู่ในวัยที่กำลังแบบ พลังเยอะฮะ
อ่า
ครับก็
แต่คุณลูกชอบน้ำมากเลยนะ ชี้น้ำชี้น้ำชอบจับปลาชอบชี้น้ำ
ใช่ไหม
เอ
<laughs>
อเป็นเด็กรักธรรมชาติใช่ป่ะ
ครับแม่พูดบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ขออนุญาตพี่ๆนะคะน้องจับ
คุณแม่
เดี๋ยวเราจะ
ไมค์ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับการวิ่งตาม
<laughs> อ๋อ
ในวัย
เมื่อกี้คุยกับพี่เวียว่าเดี๋ยววันหลังมามีจะใส่ชุดกีฬามาแทน <laughs> จะได้วิ่งถนัดเลยใช่ค่ะ
อย่างวันนี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับวันนี้เอาลูกมาออกงานเลย
ก็
วันนี้เหรอคะ
เตรียมเตรียม
<laughs> อย่างนี้
<laughs> อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ตามที่คิดไหมฮะวันนี้
ใช่ค่ะ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
น้องพลังเยอะค่ะพลังเยอะมากๆก็
แกล้ง
ในกระเป๋าก็จะแบบมีของกินมีน้ำมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้เตรียมใช่ค่ะแล้วก็จะสลับกับพี่เวียว่าสมมติว่าถ้าอยู่ที่งานอีกท่านหนึ่งก็จะ
แกล้ง แกล้ง อย่าแกล้งสิ
วิ่งกับน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดูน้องเป็นคนที่ไม่กลัวคนเลยคนเยอะๆอะไร
ใช่
นี่ไงเห็นไหมดูเป็นคนอารมณ์ดีแล้วเขาไม่งอแงเลยเนาะ
ค่ะ อารมณ์ดีไม่เลยค่ะ
ทริคคืออะไรครับวันนี้หลักการ
เขาเป็นคนจิตใจดีมากแล้วก็เป็นคน
ฮะ
active เป็นคนที่มีโลกที่สดใสมากๆค่ะใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ฮะ
เหมือนแม่
เหมือนสองคนค่ะ
โอ้ยทำไมพี่เอกตอบอย่างนี้เลยเหรอวะ
ทำไม พี่เวียบอกว่าถึงเหมือนภรรยาเพราะอะไรอ่ะ
ก็ดูหน้าเดียว <laughs> จริงๆก็เหมือนทั้งคู่ครับ
เป็นผ่าน
อืม
half half แบ่งกันไป
อ่าฮะ
ใช่แต่ติดแม่ครับคนนี้
ครับ
จริงๆอยู่ที่บ้านเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าเรียบร้อย
เป็นแบบนี้ <laughs>
อย่างนี้เลย
ไม่มีเรียบร้อยหรอกครับเด็กนะฮะเป็นวัยแบบว่าซน
ซน ค่ะ
คือถ้าเด็กนิ่งๆต้องเริ่มเอะใจแล้วแต่ถ้าเด็กแบบว่าพูดเก่งซนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สบายใจได้
เออ
จริงๆคุณพ่อคุณแม่คาดหวังไหมว่าด้วยความเป็นลูกสาวแบบมีมุมเรียบร้อยตรงไหนที่รู้สึกว่าอยากจะนำเสนอมีไหม
มุมเรียบร้อยเหรอ
เออมีไหมฮะวิรินมีไหม
เรียบร้อยเลยที่รู้สึกว่า
ก็เมื่อกี้ไงทุจ้าแล้วไง
อ๋อ
โดยมี
รู้เรื่อง
เขารู้
อ่ะทุจ้าทุ
ทูจ้า
คือจ้า
จ้าทุจ้า
ค่ะ
ทุจ้าทุจ้าเร็ว
ก่อน นะโมตัสสะ
อันนี้เล่นน้ำลายแล้วครับ แกล้ง อารมณ์ดีไหมล่ะ
เออจริง
เขาอยู่ในวัยเรียนรู้ไง
ชอบแกล้งชอบแกล้ง แกล้งใครแกล้งหนวดไหม
แก้หมดไหม
แกล้งหนวดไหม
บินออกมาปั่น daddy เลย
ทำไมดูน่าเศร้าขึ้นมาทันทีอะ
เออเศร้าไม่เศร้าสิลูกโอ้
จริงๆพอในวัยนี้มันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะใช่ต้องคอยประกบตลอดเวลาเพราะว่าน้องคือทุกอย่างคือเขาไม่รู้ว่าอันนี้คืออันตรายดังนั้นคือเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าค่ะเราก็จะต้องคอยมอนิเตอร์แล้วก็คอยแบบไปอยู่ด้วยกันใช่ค่ะแต่ว่าบางเราก็จะแบบไม่ได้ห้ามทุกอย่างเพราะว่าต้องการให้น้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราจะอยู่ด้วย
ไฟดูไฟดู ตกใจนะตกใจ
เพื่อที่จะได้ดูว่าเราป้องกันอะไรให้เขาได้ใช่ค่ะ
จริงๆพัฒนาการโดยรวมเขาเป็นยังไงบ้างครับน้องวิริน
ดีมาก <laughs> ดีมากๆใช่ค่ะ
แล้วความรู้งานอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบพรีเซนเตอร์ติดต่อมาไหมคะแบบผลิตภัณฑ์
ได้เลยครับได้เลยครับ
รับใช่ไหมฮะ
ติดต่อมาแล้ว
ติดต่อมาได้เลยครับ
เดี๋ยวเดือนหน้ามีแล้วค่ะ
อ๋อเดือนหน้ามีแล
ใช่
นี่
้ว
ค่ะเดือนหน้ามีแล้ว
ต้องมีการรับงานยังไงบ้างคะสำหรับน้องเองค่ะ
ค่ะ ของน้องช่วยกันค่ะเราช่วยกันใช่ค่ะความจริงน้องก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ค่ะ
ช่วยกันดู ใช่ไหมลูก
อ๋อ
เดี๋ยวเวลารับงานนี้เราต้องบีบน้องยังไงบ้างว่า
อ่ะ
เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหลัก
<laughs> คือ
พ่อแม่คือตัวเสริมเราเป็นตัวหลักต้องยังไงบ้าง
อ่า ความจริงใช่
กินให้อิ่มนอนให้หลับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่
จะได้อารมณ์ดีเอาแม่อุ้มแม่อุ้มมาเปลี่ยน
ค่ะ
พร้อมทำงานแม่
สลับแม่
แล้วก็
อุ้มเปลี่ยนบ้าง
อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
ใช่
แล้วแบบตอนนี้ค่าตัวพ่อหรือค่าตัวลูกแพงกว่ากันฮะ
ค่าตัวลูกครับผม
<laughs>
ตอนนี้รับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวลูกไปแล้วใช่
ต้องเนาะ
ครับผม
ไหม จริงๆพี่เวย์กังวลไหมเวลาแบบว่าลูกเราต้องเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยเราจะ
โบใช่ไหมคะ Head
ต้องอะไรยังไง
head head shoulder shoulder
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับ
shoulder shoulder
คือตอนนี้ก็เราก็แค่ดูว่าอะไรที่เหมาะกับวัยเขาแล้วก็ดูแล้วแบบโอเคเขาไม่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ชอบอันนี้เหรอคะ
เขา happy อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพราะอย่างนี้เขายังไม่ค่อยเนาะเดี๋ยวโตกว่านี้ก็ต้องถามเขาอีกที
นี้ด้วยเหรอคะ ชอบอันไหน ชอบอันนี้ด้วย
ว่าเขาชอบหรือเปล่า
อันนี้ด้วยชอบ
ต้องให้เขาตัดสินใจเนาะ
ค่ะ
เด็กเขาก็เขามีความคิดของตัวเองเฮ้ย
ชอบอันนี้ด้วยโอ้ <laughs> ขอมามีขอนะคะ
เอาแล้ว 5 ล้านบาท
อ๋อไม่
<laughs>
<laughs>
โ
เดือนหน้าเห็นว่าน้องก็ครบ 2 ขวบแล้วใช่ไหม
ชอบอะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ค่ะ
จะมีต่อเลยไหมครับ
โอ้โห แม่ครับ
นั่นน่ะสิ
แม่ฮะ
เออ
พี่เขาถาม
เออเนี่ยอุ้ยฝากถาม อ่ะคุณ
ยังไงดีครับคุณแม่
วิว่าไง
วิรินว่ายังไงคะ
จริงๆต้องถามคนนี้
มีค่ะ
อยากมีน้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิ
คือ
ลิน
รินอยากมี baby ไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
พี่เขาถาม
มีอยากมีติตีไหมคะ
อยากมีติตีไหม
หรืออยากมีมวยมวยคะ
อยากมีติตีไหม ติตีไหม
อยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ ชอบน้องไหม
แป๊บหนึ่ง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 อย่าเพิ่งเล่นลูก
ชอบน้องไหมคะ
ตอนนี้น่าจะชอบใหม่มากกว่า
เล่นทุกใหม่แล้วค่ะ
ใช่ครับ เอ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ขอโทษ
โทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ต้องพาลูกไปข้างหลังนิดนึง
มา
แต่ว่าที่จริงอยู่ในแผนไหมครับพี่เวียครับ
พี่เวียมองอย่างการมีลูกคนที่สองต้องช่วงเวลาวัยไหนครับ
จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ไม่เคยมี ก็ไม่รู้ว่ามันต้องห่าง
แปลก
ก็เลยคิดว่าก็รอให้มัน รอให้เวลาหรือว่ารอให้อะไรแบบมันลงตัวหรือว่า เราอยากมีจริงๆหรือแล้วก็เขาอยากมีน้องจริงๆไหม แล้วเราณตอนนั้นความคิดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นยังไงมากกว่าก็คือยังไม่ได้ไปแบบว่ากะเกณฑ์ว่าอ๋อจะมี อะไรอย่างเงี้ยก็พอถึงเวลาก็
ชอบ
มันก็อาจจะมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาติแล้วกัน
แต่ดูเหมือนพี่เวียอยากมีมาก
จริงๆอะครับผมว่าตอนเนี้ยมีความสุขมากแล้ว
อืมอันนู้นอันนู้น
เพราะว่ายิ่งอยู่ในช่วงอายุประมาณเนี้ยครับ
<laughs> sorry นะ sorry sorry โอเค
มันต้องมีเวลาให้ เขาแบบ 100% เลย
อ่ะ
ก็เลยจริงๆก็ยังไม่มียังไม่คิดนะครับ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง ก่อน
ว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็เคยคุยกับคุณวิกกี้ไว้เหมือนกันว่า ถ้าเขามีเพื่อนตอนที่เขาโตไปหรือว่าตอนที่เราอายุเยอะๆกันไปแล้วให้เขาดูแลกันมันก็เป็นเรื่องที่ดี
จะได้ไม่เหงา
จะได้ไม่เหงาประมาณเนี้ยครับก็คือแอบคิดแทนเขานิดนึงเวลาที่เราแบบว่า
ใช่ น้ำลายไหล
อายุเยอะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้มีคนที่คอยคุยกันได้ คนที่คอยดูแลกันได้แล้วขอให้เขาเป็นถ้ามีพี่น้องขอให้เขารักกันใช่ครับ
คนต่อไปผู้ชายเลย
ได้หมดแต่จริงๆตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าผู้หญิง
ก็เป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็น่ารักดี
ผู้หญิงก็น่ารัก
มากเลยนะ
เออ เสื้อผ้าจะได้ต่อกันด้วย
พาไป
จริงๆจริงๆชุดวิรินส่วนใหญ่เป็นชุดบอย
เนเน่ไหม
อ๋อช่วยบอย
เออ
สองสามท่ากระโดดท่ากระโดด
ๆเหมือนคิดไว้เผื่อ
แอม
นะคะท่ากระโดดนะคะหนึ่งสองสามดึง
โตขึ้นแล้วเรื่อง
ดึง
งานในวงการค่ะพี่เวียค่ะที่บอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่ารับน้อย
ดึง
ยัง
อะดึง
ไม่แน่ยังไม่รู้เหมือนกันครับก็ค่อยว่ากันตอนนี้ก็
อะดึงค่ะ
ถ้ามีเวลาก็อยู่กับเขา
เออ
ถ้ามีงานเข้ามาก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลย
ใช่ใช่ครับ
ไม่
ก็ดูเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับดูเป็นโปรเจกต์ไป
สวัสดีค่ะ
สามารถวางแผนได้
เสียง
<laughs> ฮัลโหล
วันก่อนไมค์พ่อเสีย
ฮัลโหล
เอาเลือกไปสักอันหนึ่งสิลูก
ฮัลโหล <laughs>